คือน้องเกมเนาะตั้งแต่มามือแรกตั้งแต่อยู่นวนครพี่น้องกับ เอฟ ซี เขาก็ถือใจเลย ครับ
ให้กำลังใจหลายค่ะพ่อ
ครับ
สามหมื่นหกพัน วิวนะครับหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา แต่สวัสดีครับวันนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มื้อนี้เวลาเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ เป็นวันดีฤกษ์ดีสำหรับเพลง กุลสไตล์ หัวใจหมอลำของนางเอกสาวอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ซึ่งปล่อยไปแล้วนะครับ ตอนที่บ่าวชลทำคลิปอยู่นี่ก็สิบโมงนิดๆนะครับ ซึ่งยอดวิวก็ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน วิวนะครับหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา แต่หลังบ้านน่าจะหาหมื่นกว่าแล้วล่ะเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้หาหรือหกหมื่นประมาณนี้นะครับ ถือว่ามาแรงอยู่นะครับ เพลงนี้จะติด มาแรงอันดับที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็ถ้าลุ้นถ้าชมกันเนาะครับเนาะ เพลงกุลสไตล์หัวใจหมอลำของนางเอกสาวอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนี่เป็นเพลงสไตล์โจโจมวลๆนะครับนะเว่าถึงการ มีหมอลำในหัวใจแล้วก็พูดถึงเรื่องของ คนมักม่วนนะครับ ผู้สาวมักม่วนนะครับ มาทั้งพี่นะ มักม่วนมาทั้งพี่มักตีไปทั้งพุ่นนะครับเนาะ เป็นอ่าเป็นการเล่าเรื่องเล่าในการไปเมืองหมอลำนะครับบ่แม่นว่าเป็นคนใจง่ายอหย่างประมาณนั้นเนาะมัก กินมักเที่ยวมักเมืองหมอลำแต่บ่แม่นคนใจง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไปเมืองใน ในอันนี้ก็คือผู้ที่เรียบเรียงดนตรีก็คืออาจารย์จินนี่ผู้ไทยนะครับเนาะตัวนี้ก็ อ่า เคยเนี่ยก็ สบายใจได้ในเรื่องของดนตรีนะครับ สุดยอดนะครับ ดนตรีเพลง อ่ากุลสไตล์หัวใจหมอลำของอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง ผมคิดว่าเพลงนี้จะติดในมาแรงนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิติดในเท่าใดนะครับ ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสามนะ ผมว่าทำได้นะนะก็ลองเมืองพี่น้องก็ลองเมืองนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปอยู่ที่ สามหมื่นกว่าวิว น่าจะถึงสี่หมื่นแล้วนะครับ ระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่นี่นะครับ นอกจากเพลงของอ๋อมแอ๋มแล้วก็มีการเว้าถึงน้องเกมหรือว่าช่างเกมที่เป็นช่างไฟนะครับ ช่างไฟช่างเกมนี่เพิ่นมาซอยงานนะครับเพิ่นมาซอยงานเพิ่นบ่ได้มาประจำเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นมาซอยงานหมายถึงว่ามากู้ช่วยกู้วิกฤตอ่าระบบไฟของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าชั่วคราวนะครับเนาะเพิ่นก็เข้ามาตั้งแต่วันแรกที่แสดงอยู่ที่สนามนวนคร
แล้วก็มี คนมาช่วย
แม่น
ที่ครับวันนี้ขอบคุณต้นสังกัดก็คือมีเพียรกลุ่ม
แม่นค่ะ
อาจารย์ด้วนนะครับน้องไส้นะครับ
ครับ
ถือว่ามาซอยแล้วก็ มักกูแต่มือแรกเลยมามือแรกไฟงานแต่มือแรกเลยเนี่ย
แม่น
มือนวนครเลยเนี่ย
นครเลย
ขนาดเรียกว่าขนาดว่าเขาเนี่ยโอ้ขนาดมามือแรกแบบว่า แล้วก็ทำได้ดีด้วยขนาดวันแรก
ครับ แล้วก็มาวางระบบมาส่งไม้ต่อให้อาจารย์เบน
แม่น
ครับเพิ่นก็พากันเฮ็ดอันนั้นอันนี้อันนี้
มีอะไรอย่างเนาะ
ก็
รอพี่นี่
ส่งไม้ต่อให้อาจารย์เบน
แม่น
เป็นไดเบิ่งอาจารย์เบนแล้วโอเคบ่เบิ่ง
โอ้มื้อนี้เลาก็เริ่มเข้ามือแหน่แล้วครับ
อ่า
เพราะมื้อนี้ผมก็ได้แล่น
โอ้เมียหน่อยก็สอบ
แก้ ระบบข้างหลังให้เลามื้อนี้คือปล่อยเลาเต็มที่ครับ
ครับ
การเข้ามาของเอ่อช่างเกมนะครับ เป็นช่างไฟนะครับที่ อ่าก่อนหน้าที่เปิด ฤดูกาลนะครับก็ช่างไฟคนเก่าเพิ่นก็ได้ออกไปอย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฮู้ข่าวเนาะครับเนาะ คือเพิ่นมาซอยหกวันนะครับเมื่อคืนนี่ก็เป็นการมาวันสุดท้ายเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้บ่ได้มามาปรับไฟ โดยตรงเพิ่นมาเพิ่นมาซอยหกวันก่อนหน้านี้นะครับเมื่อคืนนี่เพิ่นมา อ่าเพิ่นมา มามาเมืองสร้างที่มาซอยก็คือ อ่าคืออาจารย์เบนนี่อาจารย์เบนนี่สิมาประจำอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก็ขอบคุณอาจารย์เกมนะครับ ช่างเกมที่เพิ่นมา อ่ามาซอยอ่ากู้ระบบไฟของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาซอยอ่าทำให้ระบบไฟ อ่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวยงามอลังตาอลัอลังการสวยงามตามากในช่วงที่ผ่านมานะครับ หลังจากนี้นะครับนะช่าง อ่าช่างเกมเพิ่นก็สิได้กลับส่วนต้นสังกัดนะครับ ก็ขอบคุณต้นสังกัดของเพิ่นนะครับเนาะขอบคุณ อ่าต้นสังกัดก็คือ อ่ามีเดียกรุ๊ปอ่ามีเพียรกรุ๊ปนะครับมีเพียรกรุ๊ปอ่า อ่าเป็นต้นสังกัดเพิ่นแล้วก็รัตนสินอินตาไทยราชนะครับ เป็นต้นสังกัดนะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณนะครับอ่าต้นสังกัดที่ให้ อ่าช่างช่างเกมมามาช่วยงานมาอ่ามาสอนมาสอนสั่งมาสอนอาจารย์เบนนำนะครับอาจารย์เบนก็อ่าเพิ่งจะมา อ่าเฮ็ดระบบไฟได้ประมาณสามวันนะครับ อาจารย์ช่างเกมก็ สอนได้ประมาณสามวันนะครับ ซึ่ง ช่างเกมเป็นช่างที่ เป็นเด็กหนุ่มนะครับ ไฟแรงแล้วก็บอสโจเพิ่นก็ชื่นชมอย่างมากนะครับ เป็นเด็กหนุ่มอายุแค่ ยี่สิบสอง ปีนะครับ แต่ว่าถือว่าเก่งมากในระบบไฟแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเป็นคนที่ไม่ดื่มไม่ดื่มไม่สูบนะครับอ่าบอสโจเพิ่นการันตีแล้วก็ว่าเก่งแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าอ่าเป็นบุคคลที่หายากในวงการ เพราะว่าหยังเพราะว่าอายุน้อยแล้วก็เป็นคนที่อ่าไฟแรงหมายถึงว่าอ่าการทำงานนี้อ่าสุดยอดเต็มที่ตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นเพิ่นบ่ดื่มอ่าบ่บ่ดื่มแล้วก็บ่สูบนะครับนะตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก นะครับ ขอบคุณต้นสังกัดนะครับ มีเพียงกรุ๊ปแล้วก็รัตนสินนะครับที่ ให้ช่างเกมมาอ่ากู้วิกฤตอ่าไฟของระบบระบบไฟของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาล หกหกทับหกเจ็ด นี้นะครับเนาะ ซึ่ง นอกจากช่างเกมแล้วนะครับ ก็มีอาจารย์เบนนะครับนะมามาศึกษามามามา อ่ามาฝึกงานกับอ่าช่างเกมสามวันนะครับ ตรงนี้เมื่อคืนนี้ที่แสดงอยู่ที่ อ่า อยู่ที่บางแคนะครับเมื่อคืนนี้นะครับนะเพิ่นกะ ช่างเกมก็บอกว่าอาจารย์เบนนี่ เก่งแล้วนะครับเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ปล่อยช่างเกมมันก็ปล่อยให้อาจารย์เบนเฮ็ดผู้เดียวนะครับ เพราะว่าสิอ่าเพิ่นสิได้ชินมือชินมือเพิ่นทุกทุกทุกปุ่มทุกอย่างเนาะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าสุดยอดมากนะครับมื้อนี้นะครับที่ตลาดเอ่อ สมาร์ทแลนด์นะครับวันที่ แปด ตุลาคมที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ห้วยปราบปลวกแดงระยองนะครับอ่าคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปแสดงอยู่ที่นู่นนะครับ วงใหญ่จะไปแสดงอยู่ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ห้วยปราบปลวกแดงนะครับกับ เอฟ ซี แฟนครับอยู่ใกล้กับไปรับชม แล้วก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจอ่าเพชรบ้านแพงได้นะครับ ตรงนี้ก็ คือก่อนหน้านี้บ่าวชนก็ได้พูดถึงเรื่องของน้องป๋อมแปมนะครับที่ อ่าเป็นศิลปินที่เข้ามาใหม่ในฤดูฤดูกาลนี้แล้วก็อ่าการทำการวางตัวของนางก็คือ อ่าตั้งแต่มือที่มาออดิชั่นนะครับน้องก็อ่าแสดงความ แสดงความอ่าเสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของการทำคลิปในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างในการวางตัวนะครับบอสโจเพิ่นก็ได้ชื่นชมนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็สนับสนุนนะครับ ผมไปไล่เมืองใน ในเอ่อ คอมเมนต์ใต้คลิปของบอสโจกับทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดี มีวิสีอ่ามีความคิดไปในทางบวกแล้วก็เป็นคนที่ อ่าเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เป็นคนที่อ่าพลังบวกเยอะมากนะครับ ผมก็ได้ไปเมืองคลิปของเธอได้หลายคลิปนะครับ เป็นคนที่ อ่า การพูดการอย่างนี้คือให้กำลังใจทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นนะครับเนาะก็บอกง่ายๆก็คือว่านอกจากเรื่องของ ที่บอสโจมาได้มาบอกว่าเมื่อวานก็คืออ่าเรื่องเซ็นสัญญาสิบปีแล้วก็มีคนเป็นคนที่สองนอกจากน้องอุ๋งอิ๋งที่เว้าอ่าเรื่อง เว้าถึงว่าจะอยู่กับพ่อโจแล้วก็จะอยู่กับวงตลอดไป แล้วก็จะอยู่กับวงเป็นวงสุดท้ายนะครับในในในหมอลำหมู่นี่นะครับเนาะ ถ้าถ้าเป็นจริงอย่างที่น้องบอกก็คือ น้องก็เป็นคนที่ อ่า ตั้งใจจะมาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วกับสองก็คืออ่าน้องคิดบวกคือนอกจากการเป็นมาเป็นอ่าส่วนหนึ่งของวงสาวน้อยแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือที่น้องคิดไว้ก็คืออยากมาทำ YouTube ด้วย เพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าการมีรายได้หลายทางน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับอ่าทุกคนนะตัวนี้น้องก็บอกออกมาในคลิปเนาะครับตัวนี้ก็คือว่าเป็นบุคคลที่คิดบวกมากแล้วก็ อ่า เคยเนี่ยก็ เป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจบ่าวบ่าวชนแหละครับทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอสโจยมนินแล้วก็ทุกๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องอ๋อมแอ๋มอ่านางเอก อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเพลงกุลสไตล์หัวใจหมอลำด้วยนะครับ คลิปนี้บ่าวชนลาไปก่อน สวัสดีครับ